กราบสวัสดีสวีด้านมิลซ่าและปัสลากันทุกท่านนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตก มา วันนี้ อยู่กันในเกม มาเฟีย ไฮนะมาเฟียมาที่ทุน สามพันหกร้อย บาทนะ สามพันหกร้อย บาท มาจะปุงจะปังยังไงเท่าไหร่ ไปดูกัน bet ที่สามสิบเร็วอันนี้เหมือนเดิม ห้าสิบหมุน ลองเชิงแบบไปเซิร์ฟๆหน่อยก็แล้วกัน นะ หลอมๆมาหน่อยอ้าว ตีเกมหลอมๆ ตีเกมแบบหลอมๆนะจ๊ะ โอ้โห ขอคิวมาช่องแรกก่อนถ้าเกิดคิวมาช่องแรกเนี่ย โอ้โห มีวายแต่ไม่จ่ายนะ มาไปกันต่อ หืมมาสนับมือ สนับมือแล้วมีตัววายโอ้โห ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ของมันยังไม่ถึงของมันยังไม่ถึง โอ้ เอายังไงปืนไฟ ปืนไฟมาอย่างนี้ขาดอีกตัว ขอไฟหรือเปล่าไฟหรือเปล่า ตัวสุดท้ายอะ โอ้โห มาให้อยากแล้วก็จากไปเหมือนเดิม โอ้โห มาเราไม่ต้องไปหวังพึ่งฟรีเกมอะไรหรอกนี่ หวังพึ่งการจ่ายนอกดีกว่า จ่ายนอกจะดีหรือเปล่า นะ อืม รอดูจ่ายนอก ปึ๊บผ่านไปแล้วยี่สิบหมุนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อื้อหือ อื้อหือ โหวายโอ้โห โอ้โหแต่ได้มาสิบแปดโอ้โหวายแต่อย่างเยอะ จะมาแตกตรงนี้ครับผมมา โอ้โหห้าพันแปดร้อย แปดสิบ โอ้โห เอาว่ะ มีกำลังใจขึ้นมาเลย มีกำลังใจขึ้นมาเลย ไป โบเบ ชิบาดโบ โอ้จนจะจำเพลงได้แล้วเนี่ย สปาเฮ อื้อหือ ส่งกระดังกระดังสบองบีบาย Harvard ซาบอ โอ้โฮ So cold โอ้โฮ โอ้โฮ ไม่ลง ไม่ลง มาแบบหย่อน ๆ นะ เริ่มตั้งแต่แล้วก็เริ่มแบบ โอ้โฮ เบิดคำสิเว้า เบิดคำสิเว้า ไป อุ๊ย ยังไง โอ้โฮ เออ ไม่ลง อื้อฮือ ไปต่อ อื้อฮือ ไป ไป ตึดึง ตึดึง ดึง เจ็ดสี่สิบต่อเลยครับผม อย่าไปหยอง กลัวอะไร กลัวอะไรวะ วัดไปเลย วัดเปล่าล่ะ วัดเปล่าล่ะ มาสล็อตกับจารย์พี มวยถูกคู่ หรือเปล่า อยากวัดก็วัดมา เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่า ฮุลาฮุลา ลาลา วาย สวย อืม สิบหกบาท อื้อฮือ ว้าว ว้าว เตอเตอเดอเดอ อ้าว ดึง ฟรีเกม เย้โอ้ฟรีเกมสี่สิบเว้ยยังต่ำหมื่นหนึ่งหรือเปล่า มาดูกัน ดูกัน โอ้โฮ มาคูณมาอย่างงี้ ห้าร้อยหกสิบ อ่ะ เออ เดอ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  อะไรก็เป็นไปได้นะในสล็อตนะ เดอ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  เดอเดอ อ้าว อย่าบอกนะออกรอบเดียวแล้วคือไม่ออกเลยเหรอ? คูณห้า แปดบาท รั่ว รั่วต้องหาอะไรมาอุดแล้ว โอ้โฮ เกลือ เกลือ อ่า ถ้าใครชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะ ส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มก็กดเข้ามาได้เลย ปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์นะจ๊ะ เออ โอ้โฮ กุหลาบแดงแจ้งรัก รักไม่ไหว อื้อฮือ จะ มันจะ มันจะไม่ให้กันเลยเหรอ? เฮ้ย มาสามคนสุดท้าย โอ้ แวบแว่ แวบแว่ โอ้โฮ สองพันสี่ อย่างดี เอา เอาหมดทุกทาง เอา วาย แก้น้ำต่อ สวย โอ้โฮ โอ้โฮ คูณห้าสิบ สองพัน พันเก้า อื้อฮือ ยังดี กำไรหน่อๆแล้วนะนี่ อ่ะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ติดตามได้ในช่องจารย์พีตีมือแตกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คลิปกันด้วยนะจ๊ะ